นะครับเนาะ
อ่ะ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็เป็นกิจกรรมฝาผนังนะ ดูใกล้ๆรูปเขาก็วาด ร่างมาแล้วอันนี้ก็เป็น รูปผมตอนเป็นนาคจะเป็นเรื่องเล่าต่างๆในการสร้างวัดแห่งนี้ นะก็จะมีทั้งเดี๋ยวเอารูปเจ้าของที่มาให้เจ้าของที่ดินที่มอบให้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะ ก็เป็นของ ชื่อนายพดุงนะพดุงนะหรือว่าอาจารย์พดุงอันนี้ นี่ก็เป็นเรื่องราวอันนี้จะเป็นไอ้เสมี่แล้วกันนะนี่เสมี่นะตอนนี้ว่าผม บวชอยู่จังหวะเอารูปนี้ไปให้นะได้เลยนะมันก็มาเหมือนกันตอนที่ว่า จัดงานวัด มันก็มาช่วยดูมาช่วยคุมนะอันนี้ก็น่าจะเป็นไอ้ออยนะไอ้ออยลูกศิษย์อันนี้ก็เป็น พี่ช้างนะเห็นที่ว่าถือร่มให้ที่มีเรื่องราวอันนี้เป็นพระยาพิชัย นะด้านบนฝั่งนี้ก็จะเป็นร่างเป็นพระเจ้าห้าพระองค์หรือพระทันใจนะที่กำลังร่างขึ้นมาอยู่นะอันนี้ก็เป็นรูปตอนที่ว่าใส่บงใส่บาตรต่างๆนะก็จะมีนะคนเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างนะครับร่างต่างๆอยู่นะในการก่อสร้างแล้วอันนี้คือเริ่มต้นดูฝั่งนี้ดูเริ่มก่อสร้างเห็นไหมก็จะเป็นร่างเห็นไหมก็จะเป็นร่างต่างๆอยู่นะ กดเป็น x1 ก็ได้จะมี x1 กับ 0.5 เป็น x1 ก็ได้ปรับ x1 มีไหมลองดูปรับได้อันนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างให้เห็นกัน
เห็นชัดเลยครับ
เห็นชัดไหมโอเค
เป็นเข้าโค้ง
ดูเขาโครงต่างๆนะนี้ เดี๋ยวจะร่างเป็นเขาโครงต่างๆเดี๋ยวรอดูแล้วไม่นานก็จะขึ้นแล้วผมว่าน่าจะประมาณ ช่วง เข้าพรรษาเนี่ยจะได้เห็นเป็นรูปร่างที่ชัดเจนนะประมาณนี้อันนี้จะเป็น part ที่ว่าระหว่างก่อสร้างนะระหว่างทำนะว่ามัน ลำบากขนาดไหนในการมอบที่พิธีกรรมต่างๆนี่เป็นพิธีกรรมนะการมอบที่ดินให้พิธีกรรมตรงนี้นะมอบที่ดินให้นะแล้วก็มา part สุดท้าย ก็จะเป็นความสำเร็จแล้วนะของที่แห่งนี้นะหรือว่าวัดเขาเหล็กนะก็จะมีอะไรต่างๆนะมากมายเรื่องเล่าผมบนพญายมมาบวชนะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีนะพระเจ้าห้าพระองค์ต่างๆนะก็ดูว่าในความสวยสดงดงามเป็นอย่างไรนะเอานี้มาดูบริเวณรอบๆแล้วนี่คือกระเบื้องเห็นไหมกระเบื้องกระปูเกือบจะเสร็จแล้วแหละเหลือเก็บต่างๆนานานะเรามาดูฝั่งนี้กระเบื้องนะ เรามาดูบริเวณรอบๆนะคนที่มาร่วมบุญจะได้อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจกันนะว่าตอนนี้สวยสดงดงามขนาดไหนนะสถานที่อย่างนี้นะเราเดินดูหลังคงหลังคา นะทุกอย่าง นะพวกเรามีส่วนร่วมในการช่วยกันนะไม่ใช่ว่าผมคนเดียวนะครับนี่ดู เรามาดูมุมให้เห็นทันมาตรงนี้นะจะได้เห็นความสวยของพระบรรยากาศนะท้องทุ่งนี้มันเขียวขจีว่าวัดแห่งนี้สวยงามขนาดไหนนะ อันนี้ ตอนเช้านี้เป็นที่ นั่งนะสวดมนต์อะไรต่างๆได้หมดนะหรือพระสงฆ์ก็นั่งได้ฆราวาสก็นั่งได้แล้วก็ในการปฏิบัติธรรมตอนเย็นๆนะก็เป็นการปูกระเบื้องอย่างดีนะยังไม่เสร็จเราต้องตัดกระเบื้องให้มันเข้าอีกนะครับตอนนี้พอดีช่างเขามีภารกิจงานอยู่เพราะช่างที่มาทำก็คือลูกศิษย์ของผมเองนะก็จะแบ่งเวลากันมาเป็น part เป็น part ดู นะ กดประมาณ 0.5 ก็จะเห็นนี่เห็นหมดมั้ง ดูเห็นก็จะเห็นอย่างคนก็จะเห็นพระนะ
ครับ
อันนี้เป็นป้ายนะดูป้ายนี่เป็นป้าย ป้ายคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ต่างๆนะก็จะเป็นที่เองที่ใช้กับครอบครัวนะ สร้างโดยสร้างถวายโดยที่พระอาจารย์วิทยาพร้อมครอบครัวนัทพงศ์สศิเดชนะนี้นะเขาสร้างมาให้วันที่7 เดือน 6 2566นะก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะในนี้นะดูที่สร้างคาถามาให้นะให้ได้อ่านกันว่าคาถาอะไรต่างๆอันนี้ก็ช่วยกันทาสี นะทาสงทาสีต่างๆอ้าวคอหักไปแล้วเลยไปทำเนี่ย
อะไรฮะ
หักได้ไงวะเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
ไปทำหักวะเนี่ยดูนะ ไม่ว่ากันนะแต่
เพิ่งเห็น
ตอนแรกเหมือนไม่หักนะน่าจะยกหรือตกหรืออะไรต่างๆนะต้องดู
ครับ
นะอันนี้ก็ เป็นองค์พระที่ว่ามีคนมากราบมาไหว้ต่างๆก็จะดอกดาวเรืองมาให้นะก็คือสวยสดงดงามคือสวยสดงดงามตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ตรงนู้นดีกว่าตรงท้องทุ่งนะไปดูทุ่งนาเลยทุ่งนา ที่เราเป็นทุ่งที่เขาปลูกข้าวโพดนะตอนนี้เขาปลูกข้าวโพดอยู่ นะเขาปลูกข้าวโพดเรามาดูที่เขาปลูกข้าวโพดนะบริเวณนี้เราจะได้เห็นข้าวโพด นะ เมื่อก่อนนั่งอยู่บนรถมันเป็นลานดินธรรมดานะแดงใช่ไหมนะ ดินแดงเนี่ยเรามองแทนไปจนถึงภูเขาเลย เจ้าของที่ยังบอกว่าถ้าเกิดไม่พอจะให้อีกเลยนะของที่นะผมบอกพอก่อนนะ ทอดยาวไป จนถึงภูเขาเห็นไหม ถึงเขาแบบสวยสดงดงามมากเลย นะเห็นแล้วก็ ชื่นใจนะหายเหนื่อยกันเพราะว่าในระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยนะมันเป็นระยะเวลาที่แบบ นะ ไม่มีเวลาพักเลยที่ทำแบบจริงจังกันนะเรามาดูองค์พระเนี่ยที่ยิ้มนะเรามองนี่เห็นดูโดยชัดนะเห็นไหมมีพระนี่พระบวชใหม่อีกแล้วนะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีพระอยู่ที่วัดแห่งนี้1 2 3 4 1 1 2 3 4 5 รูปแล้วตอนนี้5 รูปแล้วนะก็มาบวชใหม่จากเพชรบูรณ์นะแต่นี่บวชเอา7 วัน 8 วันบวชแก้บนจริงแล้วผมอยากให้บวชนานๆสักพรรษาหนึ่งนะจริงๆนะบวช เล็กๆน้อยๆนะคือผมไม่ว่าเราบวชเล็กๆน้อยๆนะแต่ก็อยากให้มีคุณภาพคุณมาช่วยกันแต่ตอนนี้คือผมพัฒนาจนหมดแล้วไฟฟ้าอะไรต่างๆผมเอาเข้ามาหมดแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ช่วงที่บุกเบิกเนี่ยก็จะไม่มีไฟฟ้าหรอกนะตอนนี้ผมเอาไฟฟ้ามาเข้าหมดทุกอย่างเจริญหมดตรงนี้สามารถปฏิบัติธรรมได้มีพัดลมมีไฟมีอะไรต่างๆครบเมื่อก่อนนี้ไม่มีไฟกลางคืนจุดเทียนเอานะครับใครได้เห็นภาพเมื่อก่อนเนี่ยนะจุดเทียน แล้วช่วงเวียนเทียนวิสาขบูชาก็ยังไม่มีไฟเลยก็เวียนเทียนกันธรรมดาเนี่ยรอบองค์พระองค์ห้าพระองค์เนี่ยนะ ที่ว่ามี ต้นไม้กระพงกระฝากขึ้นก็ยังเป็นดินอยู่เลยตอนนี้เจริญหมดแล้วอนาคตก็มาเวียนเทียนรอบๆได้สบายแล้วทีนี้ก็คือวัด แห่งใหม่ ของ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์อยู่ที่อำเภอพิชัยนะเป็นวัดแห่งที่60นะที่ จะเกิดขึ้นในอนาคตตอนนี้ก็อยู่ในการดำเนินเรื่องนะจากที่ปฏิบัติธรรมล้างพลิกกลับกลายมาเป็นวัดโดยสมบูรณ์นะโดยพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันนะขอบุญในครั้งนี้ที่ได้สร้างวัดขอให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดสิ่งใดขอให้สมหวังอย่าเจ็บอย่าจนนะก็ใครที่ร่วมบุญมานะที่บอกว่าเงินที่เหลือผมจะไปสร้างพญายมราชที่จังหวัดราชบุรีนะครับที่ผมกำลังจะรออยู่นะแล้วก็สำนักปฏิบัติธรรมหรือศาลาปฏิบัติธรรมนะที่กำลังจะสร้างนะก็คือเอาไปรวบรวมกันสร้างได้ตรงนี้ตรงนี้แล้วตรงนู้นนะครับผมนะไม่ต้องห่วงนะว่านะเงินทุกบาททุกตังค์จะไปไหนก็คือเอาไปสร้างหมดนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นแน่นอนนะสวัสดีขอบคุณครับผม